ปลูกบักทั่วปลูกมะเขือนี่เฮาได้ประมาณเท่าใด ตามประมาณครับประมาณประนวน
เจ็ดหมื่น
ประมาณเจ็ดหมื่น
ครับต่อปี
ตะปลูกบักตะปลูกบักทั่วกับบักเขือนี่
จ้ะ
แม่นบ่
ครับ
จ้ะ
คาดว่าเขาปลูกมะเขือปีนี้ ที่ที่เขาปลูกอยู่นี่เขาปลูกเริ่มต้นประมาณจักจักเดือนแล้วนี่
สองเดือนครับสองเดือน
สองเดือน
สองเดือนเก็บผลผลิตได้
อ๋อมันก็คือเก็บผลผลิตได้แล้ว
ครับ
เก็บได้
เออ
เก็บได้แล้วนี่
แล้วนี่
ว่า
เก็บหลายครั้งแล้ว
เป็นเป็นเป็นสายสายพันธุ์อะไรนี่
ขาวหยกหยกขาว
อ๋อใส่เบิ่งให้พี่ผมเบิ่งแน่หน่วยยังงามนี่
นี่
โอ้หยกขาวเป็นพันธุ์หยกขาว
หยกขาว
พันธุ์
มัน
ครับ
หยกขาวอร่อยกรอบ
อร่อย
กรอบ
มันจะอร่อยมันจะกรอบ
กรอบหวานด้วยนี่
หน่วยซ้ำนี่คือเขาเก็บผลผลิตได้แล้ว
เก็บได้แล้วนี่เก็บได้แล้วนี่
เก็บได้แล้ว
อ๋อเก็บได้แล้วอ๋อนี่
เก็บได้
ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพครับวันนี้มาดู แปลงมะเขืออีกครับ ก็เคยมาชมปีที่ผ่านมาแล้วก็ วันนี้ก็มาชมอีกปลูกเพื่อจำหน่ายครับประมาณ
หนึ่งไร่
เกือบไร่หนึ่งไร่บ่
ครับประมาณหนึ่งไร่
ลุงหลอด อ่าหนึ่งไร่ก็ประมาณพันต้น
ครับ
สร้างรายได้ให้ครอบครัวเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเจ้าของสวนของฟาร์มนี่ สวัสดีลุงหลอด
สวัสดีครับ
สุดยอดเลยอาป้านวลสวัสดีครับนี่ เยี่ยมเยี่ยมเพียงไหน ปลูกมะเขือเขา เอาเหล้าเขานี่แหละ
ครับ
เพียงไหนปีนี้
ปีนี้
รู้สึกยังไง
รู้สึกว่างามอยู่ได้ครับ
บ่
ครับ
รายได้ดีเพราะว่าราคาเป็นค่าได้นี่
ได้ได้ราราคาดี
มะเขือปีนี้นี่
ครับ ครับถุงหนึ่งสองร้อย กิโลครับ
ถุงหนึ่ง สิบโลเห็นบ่
สิบโลสองร้อยบาท
ครับกิโลละยี่สิบบาทส่ง
อ่าราคาส่ง
พ่อค้า ครับราคาส่งที่สวน
ก็คือ ได้ผลอยู่ปีนี้
ครับ
อืมพื้นที่เฮาอยู่ตรงไหนนี่ บ้าน
บ้านดงน้อย
บ้านดงน้อย บ้านดงน้อยตำบลวลิชภูมิ
ครับ
อำเภอวลิชภูมิสกลนครครับ ปีอันก่อนมานั่นลุงน้อยกับ ป้านวลนะปลูก ปักทั่ว
ปลูกถั่วกับผัก
ปลูกปลูกผัก
อ่าปลูกถั่วกับผักหลายๆอย่าง
ปลูกพริก
ถามตรงๆตอบตรงๆ <laughs> ปีหนึ่งนี่รายได้เฮานี่การ เฮ็ดเกษตรกรเฮาการปลูกบักทั่วปลูกบักเขือนี่เฮาได้ประมาณเท่าใด ตามประมาณครับประมาณป้านวล
เจ็ดหมื่น
ประมาณเจ็ดหมื่น
ครับต่อปี
ตะปลูกบักตะปลูกบักทั่วกับบักเขือนี่
จ้ะ
แม่นบ่
ครับ
จ้ะ
คาดว่าเขาปลูกมะเขือปีนี้ ที่ที่เขาปลูกอยู่นี่เขาปลูกเริ่มต้นประมาณจักจักเดือนแล้วนี่
สองเดือนครับสองเดือน
สองเดือน
สองเดือนเก็บผลผลิตได้
อ๋อมันก็คือเก็บผลผลิตได้แล้ว
ครับ
เก็บได้
เออ
เก็บได้แล้วนี่
แล้วนี่
ว่า
เก็บหลายครั้งแล้ว
เป็นเป็นเป็นสายสายพันธุ์อะไรนี่
ขาวหยกหยกขาว
อ๋อใส่เบิ่งให้พี่ผมเบิ่งแน่หน่วยยังงามนี่
นี่
โอ้หยกขาวเป็นพันธุ์หยกขาว
หยกขาว
พันธุ์
มัน
ครับ
หยกขาวอร่อยกรอบ
อร่อย
กรอบ
มันจะอร่อยมันจะกรอบ
กรอบหวานด้วยนี่
หน่วยซ้ำนี่คือเขาเก็บผลผลิตได้แล้ว
เก็บได้แล้วนี่เก็บได้แล้วนี่
เก็บได้แล้ว
อ๋อเก็บได้แล้วอ๋อนี่
เก็บได้ เริ่มต้นวันวันหนึ่งเก็บประมาณเจ็ดถุงนี่หนึ่งไร่นี่
แม่นบ่ครับ
เพิ่งจะออกเพิ่งจะออกเริ่มต้นที่จะออก
เพิ่งออกเพิ่งเก็บ
อ๋อ
เพิ่งเก็บ
ก็คือเริ่มต้นสองเดือนนี่คือเก็บ
จ้ะ
ตอนตอนที่เราจะเอามาปลูกนี่ พันธุ์มันเขาเห็นจากไหนเขาไปซื้อสายพันธุ์มาจากไหนลูก สายพันธุ์มันที่
สายพันธุ์มันซื้อมาจากร้าน
ร้านซื้อมาเป็นกระป๋องบ่
ครับ
เป็นกระป๋องกระป๋องละเจ็ดร้อยบาท
เป็นกระป๋อง
กระป๋องละเจ็ดร้อยปลูกได้หลายไปไหน
ปลูกปลูกได้ประมาณสองไร่เด้
ปลูกได้ประมาณสองสองไร่
จ้ะ
โอ้อันนี้อันนี้คือไร่หนึ่งเลยปลูกได้พันต้น
ครับ
จ้ะ
โอ้สายพันธุ์
เราเพาะเบี้ยประมาณหนึ่งเดือน
เบี้ยนะ
ครับ
จ้ะ
ก่อนจะปลูก
เบี้ย ก่อนจะปลูกนี่คือพันธุ์นี้นี่
ครับ
จ้ะ
ตลาดมีความต้องการสูงปะพันธุ์นี้
สูง
สูงสูงมากนี่
สูงครับพันธุ์นี้พันธุ์นี้สูง
บ่พันธุ์นี้นี่
ตัวนี้ดีที่สุดดีกว่าอย่างอื่นเลย
ดีที่สุดที่ อ๋อหมายถึงว่าที่เราปลูกมานี่ หมายถึงว่าที่เราปลูกเราปลูกมะเขือมานี่คือสายพันธุ์นี้นี่คือดีที่สุด
สุดยอดเลยนี่ตัวนี้นี่
ครับ
อืม
หยกขาวก้นโยด
ก้นมันจะหยด
ครับ
ไม่บ่บ่ไม่ใช่พันธุ์พวกหยดน้ำพวกนั้นใช่ไหม
จ้ะเห็ด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อืมนี่สองเดือนป๊าดเติม
สองเดือนได้ขายเลยนี่จะเป็นขนาดนี้เลยนี่สองเดือนนี่
มา อืมอืมสองเดือนมันก็จะเป็นลูกแบบนี้
อยู่ตลาดมันจะลูกกลมๆนะ
ใช่ไหม
ก้นมันจะไม่โยด
เห็นเห็นไหมนี่
อ๋อมันจะสวยมันจะดก
ดก
อืมอืม
ดก
ก็คือสองเดือนเก็บได้
ครับ
จ้ะสองเดือนก็ได้
อืมการ บำรุงรักษาเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรป้านวลกับลุงหลอดให้ยังไง ปุ๋ยตอนเริ่มต้น
ก็ให้ประมาณสิบห้าวันให้ครั้งหนึ่ง
สิบห้าวันอ๋อปุ๋ยปุ๋ยนี่สิบห้าวันครั้งหนึ่งเลย
ครับ
จ้ะ
เป็นสูตรปุ๋ยที่ให้คือสูตรเลยสูตรเสมอ
สิบห้า คือเสมอ
เสมอสิบห้าสิบห้า
สูตรเสมอสิบห้าแล้วมีการผสมเกสรผสมอะไรไหม
ไม่
ไม่
เฮ้ยธรรมชาติเลย
ไม่ ธรรมชาติครับพวกนี้ไม่เกี่ยวกับ
อืมมันดกอยู่แล้ว โอ้นี่เบิ่งไงคุณ
ลูกสวย
ลูกลูกมันจะสวยเนาะ
ครับ
จ้ะ
ลูกขนาดขนาดที่ป้าถือเนี่ยคือเก็บได้ละเก็บ
เก็บได้แล้วนี่
เก็บได้
ประมาณนี้นี่
ครับ
นี่เก็บได้แล้วนี่
นายเบิ่งนะ
เก็บได้แล้วนี่
ปกติวันนี้เป็นคนเก็บแต่พ่อค้าบอกว่าพรุ่งนี้ค่อยเก็บเพราะว่าเขาไปเอาอีกสวนหนึ่ง
ครับ ครับอ๋อมีสวนหลายสวน
มีสองสวนเขาจะแบ่งกันวันนี้ยายนวลวันต่อไปก็อีกวันอีกเจ้าหนึ่ง
นี่ อ่าแบ่งพื้นที่
จ้ะ
อ๋อ ก็คือป้านวลเก็บ เก็บตรงนี้ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เก็บ
ครับพรุ่งนี้เก็บ
คาดคาดว่านี่เราจะเก็บได้ประมาณเท่าไหร่ลุง
พรุ่งนี้อาจจะได้เจ็ดถุงหนึ่งไร่นี่
หนึ่งไร่
เริ่มเริ่มต้นนี่เริ่มต้นที่เจ็ดถุงก่อน
อ๋อจะเป็นเจ็ดถุง
จ้ะ
เจ็ดถุงคือถุงละ
สองร้อยบาท
ถุงละสองร้อยพันสี่นั่น
พันสี่ต่อวัน
เห็นไหมล่ะเห็นไหม เออข่าวทาเว้ย ก็คือ พูดถึงประมาณนี้ก็ประมาณไร่หนึ่ง
จ้ะ
ขับไล่หนึ่งเต็มๆเลย
หนึ่งไร่หนึ่งพอดีเลยนี่
ไล่หนึ่ง
อืมไร่หนึ่งสวยมากครับนี่เบิ่งอัน การปลูกมะเขือเพิ่นนะลุงนวลโอน ปันลุงหลอดมาทางพี่มามาบางพี่สายมามาทางนี้ก่อนเออมาชม อืมขอทาไป อันนี้ก็เป็นบริเวณดินดินมีส่วนสำคัญไหมลุงหลอด
ถ้าสนใจมาเลย
มีส่วน
มีส่วน
อ่า
มีส่วนมากๆเลย
ในเรื่องของการปลูกมะเขือนี่ ดินที่มะเขือชอบเป็นดินประเภทไหน
ส่วนมากมันก็ดินทราย
ดินทราย
ครับ
ปนร่วนร่วนหน่อยๆ
เป็นร่วน ร่วนหน่อย
เนี่ยสังเกตเบิ่งดินมันจะดินแบบ
ๆดินทรายปนร่วน
อืมนี่
ดินร่วนปนทราย
โรคโรคภัยไข้เจ็บมีไหม
มี
อะไรที่มันเจอบ่อยๆเพี้ยจักจั่นโอ้เพี้ยจักจั่นเนี่ยไปหมดเลยเนาะ
ส่วนมากก็เพี้ยจักจั่น ครับ
ไปทุเรียนไปก็ไปเด้อ
ครับ
อืมเพี้ยจักจั่น
โรคเดียวนี่แหละที่กลัวโรคอื่นไม่ไม่มีปัญหา
นะ ไม่มีใช่ไหมถ้ามะเขือนี่เนาะ
ครับ ครับ
ลูกสวยๆมะเขือครับ อืม
เก็บได้นะ
หมายถึง
ครับตั้งแต่เก็บ
หมายถึงการเก็บผลผลิตนี่
ผลผลิตจนถึงเดือนธันวาหรือมกรา
บ่
นี่ต้นนี้นี่
อ๋อ
คือจะได้อยู่ประมาณ
ครั้งเดียว
ปลูกปลูกครั้งเดียวก็ประมาณเดือนมกรา
ครับ
มกราจบ
เราปลูกช่วงเดือนไหนนี่
เดือนเมษา
เมษาเมษาพฤษภาโอ้ถึงเดือนมกราห้าหกเดือนได้สบายเลยก่อนก่อนก่อนจะไหว้นะ
ได้ ได้สบาย ถ้าให้น้ำเก็บได้ไปเรื่อยๆนะ
โอ้ ครับ
มันอยู่กับน้ำด้วยถ้าถ้าได้น้ำมันรอบปีเก็บได้นะ
อืมถ้าในน้ำนี่
ครับ
แต่ปลูกระยะนี้ไม่ต้องใช้น้ำเพราะ
อ๋อ
อันนี้เราปลูกธรรมชาติ
น้ำฝน
ปลูกแบบธรรมชาติ
ปลูกครับปลูกน้ำฝน
เล่นกับน้ำฝนไม่ไม่มีสปริงเกอร์ไม่มีน้ำระบบน้ำหยดน้ำอะไรเลย
ครับ ไม่มี ไม่มีระบบน้ำหยด
แสดงว่าเราก็จะประหยัดในเรื่องของการใช้น้ำ
ใช้ฝน ครับ
เราเล่นช่วงหน้าฝน
ประหยัด ครับปลูกหน้าฝน
อืมหน้าฝน น้ำแฉะๆนี่มันชอบไหมบักเขือนี่
ไม่ชอบเลย
บ่
ไม่ชอบไม่ชอบแฉะ
ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบ
อืมแต่ว่าชอบแบบว่าน้ำแบบชุ่มๆน้ำชุ่มธรรมดาอืม
ครับ แบบชุ่มชื้น แต่แบบแฉะนี่จะโคนเน่าทันที
ใช่ไหม
ครับ
อ๋อโคนเน่าเราก็เราก็แก้ไม่ได้เนาะ
ครับ
นี่คือสายพันธุ์
ถ้าแฉะ ถ้าแฉะจะเจอโคนเน่าเลยนะ
ใช่ไหมครับ
มะเขือนะ
อืม การดูแลเรื่องวัชพืชเราก็ต้องดูแลตลอดเวลา
ครับ ครับ ได้หญ้าประจำ
อ่า
เพราะว่าอาศัยพรวนดินให้มันเนี่ย
ครับ
พรวนดิน
พรวนดิน
สับสับหญ้าไปอาศัยพรวนดินไปด้วย
อืม อ๋อ
ดินมันจะได้ช็อต
อ่า
ดิน
ตลาดมีความต้องการสูงพูดถึงมะเขือพันธุ์นี้
ครับ ครับ
อืมเก็บได้ห้าหกเดือน ครั้งหนึ่งก็ถ้าพูดถึงการเก็บผลผลิตมะเขือนี่ก็วันพรุ่งนี้เก็บนี่ก็ได้น่าจะได้เจ็ดถุงแปดถุง
เจ็ดแปดถุงได้อยู่ครับ
พันสี่พันห้า
ครับได้อยู่
ก็โอเคมันก็จะแตกออกเรื่อยๆ
ครับ
อืมแตกยอดออก
เพิ่งเริ่มต้นได้นี่
ใช่ไหมอ๋อเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มต้น เพราะว่ามันจะโตไปเรื่อยๆนะผลผลิตก็จะเริ่มไปเรื่อยๆ
ครับ ลูกโตๆลูกสวยๆนะนี่ขนาดนี้ก็คือเก็บได้ บ่
ขนาดนี้
เนี่ยพรุ่งนี้นี่สบายพอดี
ครับ ครับเก็บได้พอดี
โอ้ข่าวทาไว้นี่มะเขือครับปีสองพันยี่สิบเอ็ด ลุงหลอดกับป้านวล ก็เป็นเกษตรกรตัวอย่างในพื้นที่อำเภอวาริชภูมินะครับที่มีการปลูกมะเขือปลูกถั่วฝักยาว ถ้าใครสนใจในพื้นที่นี้ก็แวะมาซื้อได้โลสองโลได้เออลองชิมดีเออลองชิมได้อร่อย
ครับได้ได้ได้เท่าไหร่ก็ได้ โลสองโลก็ขาย
เออรสชาติมันนี่ก็
หวานกรอบ
เป็น เป็นสรรพคุณมันก็คือหวานกรอบ
ครับ
กินอร่อย
ครับ
เป็นที่ต้องการของ แม่ค้า
ครับ
แล้วก็อุปโภคบริโภคสบายเลยอืม นี่ สองเดือนเก็บผลผลิตได้ครับ การใส่ปุ๋ยก็ทุกสิบห้าวันลุงหลอดก็จะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอแค่นั้นบ่
ครับแค่นั้น
สูตรที่มันกำลังออกดอกล่ะ
ก็สูตรเสมอ ตั้งแต่เริ่มครับสูตรเดียวจบเลย
สูตรเดียว สูตรเดียวจบ
ตั้งแต่เริ่มต้น
สิบห้าวันครั้งหนึ่งตลอดตลอดใส่ตัว
ครับ
พื้นที่หนึ่งไร่นี่
หนึ่งกระสอบ
ปลูก หนึ่งกระสอบต่อต่อเดือนเหรอ
หนึ่งกระสอบต่อครั้ง
ต่อครั้ง ก็คือสิบห้าวัน
ครับ
โอ้ ก็คือสูตรเสมอได้ทุกทุกยี่ห้อเลย
ครับได้ทุกยี่ห้อไม่เกี่ยวกับ
อ่าแต่ขอให้เป็นสูตรเสมอ
ตาอะไรก็ได้ ครับ
สิบห้าวันใส่ไปเลยไม่มีตาย
ไม่มีตาย
เออ
เพราะว่ามันชอบปุ๋ยอยู่แล้วพวกนี้
เป็น ใช่ไหม มะเขือนี่เป็นชอบปุ๋ยอยู่แล้ว
ครับใส่เยอะก็ไม่เป็นไร
ครับ เป็นสายพันธุ์มะเขือที่ ที่เกษตรกรที่ตลาดมีความต้องการนะครับเป็นสายพันธุ์ดีๆนี่ครับลุงหลอดปลูกพื้นที่หนึ่งไร่ หนึ่งไร่นี้ก็ประมาณพันต้นบอกลุงหลอด
ครับประมาณหนึ่งพันต้น
ประมาณประมาณพันต้น ก็ ระยะห่างการปลูกเราเป็นไง
ระยะห่างจากแถว
แถว
ประมาณเมตรแปดสิบ
เมตรเมตรแปดสิบระยะต่อแถวต่อแถวเนี่ย
ต่อแถว
ต่อต้นล่ะ
ต่อต้นนี้ประมาณจัก สี่สิบเซน
สี่สิบเซนต่อต้น
สี่สิบห้าสิบ
อ๋อระยะห่างก็ประมาณ
สี่สิบห้าสิบ แต่ระยะ
ห้าสิบ
ระยะห่างหลุมนะ
อ่า อ๋อขอทาไว้ค่ะเนี่ย ให้พี่ผมเบิ่งหน่วยงามๆหน่อยนะ เอาหน่วยนี่ นั่นมันซ่อนอยู่นี่ การหามะเขือนี่ก็ต้องหาให้เก่งด้วยแล้วพี่หา
เพราะว่าใบมัน
<laughs> ใบมันสวยเนาะ
ใบมัน
เอาลุงหนอดยางมาพี่
ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางนี่นี่นี่ลูกสวยๆ
ครับสวย
นี่เก็บได้แล้วนี่
ครับเก็บได้
อืมผมถ่าย
ลูกนี้พอดีเลยนี่
นี่ ก็คือพอดี
ครับ
อ่า
ส่วนมากตลาดจะต้องการรุ่นนี้เลยนี่
รุ่นสวยๆนี่ที
ครับ
การเก็บนี่เวลาเราดึงดึง
ก็เก็บเลย
ผลดึงออกเลยสลัดออกเลยไม่ต้องมีกรรไกรมีอะไรเด็ด
ไม่มีไม่มีไม่ต้องใช้กรรไกร
ก็ดึง ถ้าไม่ต้องใช้กรรไกรดึง
จับแล้วก็ดึงขึ้นเลย
มีเทคนิคดึงกระชากขึ้น
ครับ
นี่คือเทคนิค
เก็บง่ายๆ
มะเขือ
ไม่ไม่มีใช้กรรไกรนะ
อ่า ดึงสลักขึ้น
ครับ
อ่าสุดยอด เอาฝากถึงเกษตรกรเรื่องการปลูกมะเขือปลูกถั่ว เป็นแนวทางให้ เกษตรกรทั่วประเทศ หันมาปลูกมะเขือ พูดอะไรก็ได้ที่ที่เกี่ยวข้องกับเกษตรที่เราปลูก ลุงหลอด คิดยังไงกับการปลูกเกษตรกรในช่วง
เออ
เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย
ก็เศรษฐกิจแบบนี้ก็หันมาทำแบบนี้แหละเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ อ่า
อาศัย กินทุกวัน
อ่า
พืชเศรษฐกิจพวกนี้นะ
ครับ
ในครัวเรือนต้องกิน
อ่า มีรายได้
มีรายได้เข้าตัวเอง
เลี้ยงครอบครัวได้
เลี้ยงครอบครัวได้
อ่า ก็เป็นแนวทางละ
เป็นแนวทางที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
ดีกว่าปลูกอย่างอื่นปลูกมะเขือนี่
อ่า
หนึ่ง
ลุงลุงหลอดนี่ปลูกมานานหรือยัง ในเรื่องของการปลูกทำเกษตรนี่
ประมาณยี่สิบปี
นานยี่สิบกว่าปีแล้ว ในเรื่องของการทำเกษตรปลูกมะเขือสลับหมุนเวียนกันไป
ครับปลูกไปเรื่อยๆ
ปีนี้ลองปลูกถั่วฝักยาวปีนี้ลองปลูกมะเขือ
ครับ ครับ
หมุนเวียนปลูกพริกไปด้วย
หมุนปลูกพริกหมุนเวียนไปเรื่อย
อยู่ได้ ปีละแสนนี่สบายเลย
ๆได้อยู่
ปีละแสน
ได้ได้ปีละแสนนะได้อยู่
ได้เลย สุดยอดสุดยอดเอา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  ลุงหลอดขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆขอบคุณครับขอบคุณครับสุดยอด ครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับนี่เดี๋ยวขอบคุณป้านวลก่อนป้านวลสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณครับนี่ป้านวลครับเกษตรกร ดีเด่นแห่งเมืองวาริชภูมิ สุดยอดครับก็อย่าลืมกดติดตามครับช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ การปลูกมะเขือปีสองพันยี่สิบเอ็ดสุดยอดขายได้ ก็หลายตังค์นะครับพื้นที่หนึ่งไร่ปลูกได้ หนึ่งพัน ต้น ใครที่สนใจก็ลองปลูกหันมาปลูกกัน แล้วก็มาปรึกษา ลุงหลอดป้านวล ที่วาริชภูมิได้สุดยอดเลยครับ อย่าลืมกดติดตามช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับวันนี้มาดูการปลูกมะเขือให้คำแนะนำได้ครับสุดยอด ครับสวัสดีครับ